สัมผัสบรรยากาศชวนขนหัวลุกเรื่องเล่าผีดุสยองขวัญหรือ ผี50สายพันธุ์กำลังออกมารวมตัวกันเขย่าขวัญสั่นประสาททั่วทุกอนู โคเนี้ยวยอดนักสืบ50ผีดุที่สุดในโลก ตอนเจียงซือ เจียงซือตามความเชื่อของจีนในเวลากลางวันเจียงซือจะอาศัยนอนในโลงหรือถ้ำส่วนกลางคืนจะออกไปหาอาหารด้วยการดูดเลือดมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตนั่นเองเจียงซือจะใช้วิธีกระโดดดึง ดึงไปเรื่อยๆผิวของเจียงซือจะขาวซีดและมีขนยาวตามลัทธิเต๋าหรือเหมาซานในจีนเชื่อว่า เมื่อมีผู้ตายลงศพจะต้องถูกฝังในบ้านเกิดเพราะการคมนาคมค่อนข้างยากลำบากนักบวชลัทธิเต๋าหรือเหมาซานจะทำพิธีปลุกให้ศพลุกขึ้นมากระโดดดึง ดึง ตามกันเป็นขบวนและสั่นกระดิ่งเป็นจังหวะ